อาตมาก็ขอผู้แปลภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกก็มุขสานโยมแต่นี้ก็จริงๆก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่ไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุมราคาโยมคุมราคาที่อาตมาก็ขอขอบอกโยมละกันนะจะลองดูโยมจริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากลนโยมสองข้างเลยมันนึกอย่างนั้จริงๆในโยมมันปวดแบบไหนคะปวดแบบลึกๆปวดแบบ ววแบบอยากจะทุบหัวกาจริงๆสวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดบางเพ็งใต้มีบุรีกรุงเทพมหานครนะคะแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับหลวงพ่อนะคะที่ฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบุลนะคะตอนนี้แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะวันนี้นะคะหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะว่าหลังจากที่ได้ทาผนผลิตภัณฑ์ดีบุลมีความประทับใจอะไรและอยากจะบอกญาติโยมในวันนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะเสียงจากหลวงพ่อกันนะคะ นวัตการมค่ะหลวงพ่อหก็จเขาเจริญพรนิยมนะ,ะอาะมากก็พันอุปจัยคุณอาจโมค่ะอวัตถุิจิจรรมสายอยู่นะมายีสิบสี่พรรษานิยมยนะค่ะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะตอนนี้68สิบแอยู่ตอนที่จะหลวงพ่อจะฉันติดภัณฑ์ตัวทีบูลคะ่ะหลวงพ่อมีการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะจะปวดหัวเขานี่ทั้งสอง ของก้างเรายมนะเริ่มปีสี่ถูกการจะเริ่มประมาณสิบกว่าปีแล้วคิดปวดมาหัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่งข้อเท้าก็ข้อเท้าข้อเท้าจะจะเดินเด็นมากๆแล้วจะจะเดินลําบากเหมือนรัสัตว์เลข้อเท้านี่ก็มันเสียงมันมีหรือไม่ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ก็อ๋อค่ะก็อาจจะมาก็จะซื้ยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาเป็นนานเรื่องคะอาการนี้ค่ะประมาณอาการสิบกว่าปีแล้วมยสิบสามปีแล้ว สามปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะแล้วมีการรักษาอย่างไรบ้างคะก็ผวดก็ซื้อยาก็ที่เขาโฆษณาแล้วก็ลองดูค่ะแล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์ก็หายมั่งไม่หายมั่งยังเงหบ้างไม่หายบ้างใช่ไหมคะแล้วหลวงพ่อรู้จักสิตภัณฑ์นีบูรนี้ได้ยังไงคะก็ได้ดูอ่า YouTube ของอาตมาก็ลองเปิดดูเรื่องการประดิเจอเจอมาคิกป่าบันกินแล้วน่ะแล้วทำไมหลวงพ่อถึงตัดสินใจเลือกที่จะซื้อกับบุกละคะ จังหเห็นว่าญาติโยงที that s that s that okay. ่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ยหกสิบกว่าแล้วเกือบเจ็ดสิบมั่งก็ลองเลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่าอ๋อมีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะเห็นพวกสัมภาษณ์หลายคนใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อค่ะก็ก็ดีประมาณสั่ไปสองกองก็สิบกว่าและสิบกว่าสิบกว่าจองแล้วก็เริ่มดีดีขึ้นมันดีขึ้นยังไงคะก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ่จ รู้สึกว่าเดินดีอเดินไม่ค่อยเสียวนะลองหลวง,ง,งพ่อคิดว่าสูตรนี้เป็นสูตรเข้มข้นแบบเร่งฟื้นฟูได้ไวไหมคะดีโยบเป็นสูตรเข้มข้นดีมากค่ะนี่นะคะหลวงพ่อก็เป็นการยืนยันแล้วว่าเพียงแค่วันละหนึ่งซองนะคะกินมาสิบปีสิบวันก็ยังดีขึ้นนะคะเดี๋ยวหลวงพ่อจะฉันให้ดูนะคะค่ะวิธีการทานง่ายมากๆเลยนะคะก็คือใช้น้ําประมาณครึ่งแก้วน้ําเย็นนะคะเน้นน้ําเย็นนะคะน้ําเย็นเราปกตินี้เลยนะคะจะเป็นน้าเปล่าธรรมดาหรือว่าน้ําแช่ในตู้เย็นก็ได้น้ําประมาณครึ่งแก้วแค่นี้นะคะ แล้วเราก็มาแกะตัวดีบูลนะคะอยู่ในซองแบบนี้นะคะแล้วก็เทลงไปเลยนี่นะคะเราได้น้ําแล้วนะคะวิธีการทานง่ายมากๆนะคะแล้วก็ชงผงดีบูลลงไปนะคะเทให้หมดซองนะคะเทให้หมดซองเลยนะคะเว่าเราใส,สา่สารสกัดเข้มข้น,นนะคะแล้วก็คน,นะคะ่ะลูกคนแบบนี้นะคะหลายๆคนนะคะมีความกังนวลว่าเออเป็นแบบชงเนี่ยจะทานยากไหมอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะ ไม่ยากนะคะแล้ววันนี้นะคะเรามาถามหลวงพ่อกันะค่ะว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะอ่านะคะเดี๋ยวตอนนี้นะคะหลวงพ่อนะคะก็จะฉันให้ดูแล้วที่ก็ละลายประมาณนี้นะค่ะละลายง่ายนะคะรีบูนล,ละลายง่ายมากๆเลยนะคะนะคะเดี๋ยวหลวงพ่อนะคะจะฉันดีบูนนะคะเป็นการยืนยันว่าฉันจริงเห็นผลจริงนะคะ นี่นะคะหลวงพ่อฉันก็ไปแล้วนะคะฉันง่ายนะคะหมดแล้วนะคะค่ะเป็นยังไงบ้างคะฉันง่ายไหมคะฉันง่ายโยงคุ้มไหมคะไม่ไม่มีข่าวไหมคะไม่มีข้าวไม่มีข้าวไม่มีขมทานง่ายแล้วก็เห็นผลไปใช่ไหมคะใช่ค่ะหลวงพ่อก็ประทับใจมากเลยนะคะค่ะสําหรับ คลิปวันนี้นะคะสำหรับการสัมภาษณ์วันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าะค,ะคุณจะสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าหลายๆท่านแล้วล่ะนะคะเพราะว่าบุ๊เองนะคะเป็นคนที่มีเคสสัมภาษณ์นะคะเยอะที่สุดแลวนะคะแล้วก็วันนี้เป็นเคสที่ดีมากๆนะคะหลวงพ่อนะคะได้มีโอกาสมาแชร์ประสบการณ์ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้แล้วดีจริงฉะนั้นใครที่ลังเลอยู่หลวงพ่อบอกว่า เป็นยังไงคะบอกญาติโยมนิดนึ่งค่ะก็อยากจะบอกญาติโยมนะที่อาจจะมาก็ลองฉันลองทานรู้ได้ยนี่ยก็ดีขึ้นนะโยมจากที่ว่าได้ทานยาหลายอย่างมาแล้วหลายยี่ห no. ้อหลายหลายอย่างมาแล้วก็คุ้มราคานะสั่งมากล่องที่สองก็รู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินกบแกะกับแกมั่นใจไหมคะว่าดีบุญดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อกันไหมคะ เชื่อค่ะเช่นีบุญดีจริงเพราะเพราะเราเป็นคนทานเรารู้ว่ามันดีจริงค่ะอเราต้องสัมผัสเองเท่านั้นเองจะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราลองหรือไม่ลองเท่านั้นเองใช่เราต้องลองัอย่างเดียวก็ไม่รู้เนาะฟังอย่างเดียวไม่รู้ใช่ดีกดีขึ้นมาเออบอกน่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะนี่นใครที่ดูอยู่นะคะน่าจะสั่งกินตั้งนานใช่เสียงจะผู้ใช้จริงใช่บอกคิดมาตั้งนานว่าน่าแะ้วก็น่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะว่าเออมันจะได้ไม่ต้องทรมานคุณแม่เอามีอาการปวดกี่ปีแล้วคะมีมาแปีแล้วก็ คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากุุบกับแล้วมันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะอของแม่แร้อนด้วยค่ะ,คะแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะขึ้นมาสลักเพชรอ,ะอ,อ่ะอ๋อค่ะนั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับหลับตื่นคือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกนี่มันลำบากมากเวลาลุกี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างนี้แหละค่ะเนี่ยจะค่อยๆค่อยๆลุกเออพยุงพยุงเพอเราลุกได้ไปสักพักหนึ่งก็เดินง่ายแล้วแบบเนี่ยมันตึงตึงแล้วก็ปวด แล้วก็ดังกรึบกับกึบกับล้อคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ไงคะของปน้องปุ๊กนี่แหละแล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับปุ๊กอะคะก็ก็อยากลองดูลูกเพราะว่าทรมานมากเลยเป็นทรมานมากเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนอะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น ฟุกสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจเนาะก็เลยมั่นใจค่ะแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่คะซองที่3ดีขึ้นเยอะเลยซองที่3นะมันหมายถึงว่า1กล่องมันมี5ซองนะคะแต่แม่ทานแค่3เกาะ3ซองค่ะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะก ลูกง่ายเดินง่ายค่ะอแล้วก็หายปวดนะลูกหายปวดแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเข่าเป็นยังไงคะแมดีขึ้นมากเลยแหละออดีขึ้นมาก่ะแล้วการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะเข่าตึงตอนนี้นะจกงอง่ายไปง่ายแล้วลูกเนม่ององอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่โอ้จะเป็นเมื่อก่อนนี่ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแต้องยกต้องช่วยอช่วยพยุงก็ก่อนสักสามหรือสี่ครั้งน่ะค่ะถึงจะถึงจะว่าเออ ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้สบายมากโอ้ยแต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนนี้สบายเลยใช่ไหมคะเดินได้ไหวขึ้นเดินไหวได้คล่องขึ้นใช่ค่ะให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยลุกได้อย่างรวดเร็วเลย้โอ้โหนี่นะคะผลลัพธ์สุดยอดมากเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนอี้ยตัวตอนจะลุกได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ไหมคะน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละอ๋อน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าอคุณแม่ขายของถ้าคุณแม่เข้าห้องน้ําเนี่ย ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะลูกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลูกยากอยู่ลูกรอแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลูกได้เลยโอ้ยลูกได้เลยกรตันตีว่าตัวนี้ดีจริงดีค่ะถ้าสําหรับดีฉชั้นกินนะคะร้อยเปอร์เซเลยค่ะถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเขาแล้วกระดังกลับแล้วก็เส้นใต้เส้นใต้ขาพับอ่ะ มันมันจะแข็งแล้วมันมันก็จะตึงถ้าถ้าถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะขอเชิญเลยนะคะขอเชิญเอาไปทานนะคะวันนี้นะคะพวกอยู่กับเคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ทักเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวดทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผิตพันดีบูนนะคะแล้วดีขึ้นเนาะ เรากยวคนอื่กกอนนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อพี่อะไรคะกัญจนาค่ะพี่กัญจนาเนาะผมสมพานตับลทิ์คับพี่สมพาน,นาเนาะต้้งสองท่านเป็นพี่น้องกันนะใ,<ช>ใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะพี่สาวค่ะพี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ยประมาณสองปีสองปีนะคะ <ๆ S 1> แล้วก็เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานตัวสิริปัทดีบูลตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะมีอาการปวดยังไงบ้างคะ ก่อนทานมีอาการปวดปวดเข่านะครับเขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อมปวดเข่าแล้วก็ล้าลงขาถึงเอวนะครับคก็เลยดูทางย t u b e ก็ได้สั่งป็นพันธีบุญมากินค่ะเห็นผลครับเห็นผลชัดเจนเนาะีดกได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกอะค่ะมันจะลุกลําบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่ก็ค่อยลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับแล้วก็ ลุกขึ้นลักษณะก็ไปมันหลังแข็งกอไปลุกนี่อขึ้นได้อ๋อเมื่อก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเอาเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะยกขามาเพื่อคไข่ห้างได้ใช่คือลักษณะเนี้ยครับคือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะค่อยๆลองลองดูนีครับค่ะ มันตึงต้องรีบรีบปล่อยขึ้นหน้าดีท่านั้นมันเป็นยังไงคะอาการปวดมากปวดปวดแล้วตึงตึงแล้วก็เล้าขึ้เล้าที่หลังอ๋อเล้าถึงเอวนะคะแล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนนะคะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะอาการที่หน้าขาตึงค่ะที่เล้าลงขามาเอวสามกล่องครับ อาการเหล่านั้นหายเลยทุกวันนี้คือสามารถที่จะไข่ห้างได้ปกติได้ปกติเห็นพี่สมพันธ์บอกว่าอาวิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะได้วิ่งได้ด้วยวิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากมาพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกก่อพี่สาวก็เลยบอกต่อพี่สาวอ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนําพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ มีอาการปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดบันเอวเวลาเรานั่งสักพ้านานๆนี่เวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องตั้งหลักก่อนครับเพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะเวลาขึ้นกระดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแป๊บๆอะค่ะอืมค่ะทรมานมากทรมานมากก็เราให้พี่สัมพันธ์ฟังแล้วพี่สัมพันธ์ก็แนะนำค่ะก็ลองกินดูแต่ว่าเห็นผลนี่ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่ามันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะแล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ โทรบอกค่ะโทรเล่าอาการให้ฟังค่ะอ๋อแล้วพี่สมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะบอกออดีใจครับพี่พี่ด้วยคืออาการที่เคยเป็นอ่ะนันตรวมามากผมรู้อ่อเหมือมนกับที่แจรลองใ่เปล่าก,ก็เลยแนะนำให้กินออได้ยินแบบพวงนี้ก็ดีใจดีใจมากๆเลยอืมคก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเ้่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน เกิดจากที่พี่สมพันธ์ทานก่อนแล้วก็มีการแนะนําพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนําสินค้าให้แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนาะ,ะ,ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ผลลัพธ์แฟ<ส>นเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดกันหายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเพราะแกเดินแกเดินเยอะเดินทํางานค่ะ เดินเยอะเดินทางานเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าถามความพัฒนใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอ้ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้ค่ะมันช่วยอาการไขข้อเสื่อมปกระดูกปวดเข่าตัวนี้ได้ก็สําหรับปฏิพัทธผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่ครับตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดูความพับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดเข่าปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับครับผมสำหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับ ดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับเราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเรา<ฮ>ดูแลเองครับดีที่สุดครับให้<ฮ>ใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับน่ารักมากมากนะคะนี่ก็เป็นการการ,ารันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทันเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กัรจนาค่ะเล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนิดนึงนะคะค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบนูนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวดปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบุนนะคะของเขาดีจริงๆะคะ่ะปวดข้อส่วนไหนในร่างกายคะจริงๆก็ปวดหลายที่แต่แต่มันหนักมากคือหัวเขา่าหัวเข,าข่าเนาะสันสอนนี้ก็มีปวดแต่ว่ามันปวดไม่มากมันมบวมหัวเข่านี้มันบวมเต่งเลยค่ะแล้วก็เดินลําบากเดินลําบากเนาะเป็นมากี่ปีแล้วคะ รู้สึกจะสามปีเป็นมาสามปีเนาะใช้ชีวิตทรมานมากใช่ไหมคะทรมานมากแล้วเห็นบอกว่าเมื่อก่อนเคยไปหาคุณหมอมาแล้วมาไปไปตั้งสามสี่ครั้งที่ไปโรงพยาบาลเนาะเออมันมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหมก็ก็เมื่อมปวดมากๆก็แล้วแต่หมอจะทําเพราะว่าผ่าก็ผ่าแต่ก็เขาว่าอีกมาณสิบห้าวันให้ลุงมาทีนี้ก็ใบนัดผมก็ คือไว้ไม่ไม่กล้าวออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้นค่ะกลัวจะถึงวันป่าก่อนก่อนจะเอาไว้นะโทรไปหาแฟนแฟนเขาบอกว่าจะเพิ่ง่านนะ,ะท่ะเลยเลยมาหาผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบุลค่ะ,คะแล้วหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณพี่อุทัยมีสัมผัสได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะก็รู้สึกว่ากินวันแรกก็ยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่ เพราะว่าเคยกินการอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับค่ะข้อซองที่สามค่ะองที่สี่เอ๊ะพวกกับแฟนนะทำไมมันไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบอ๋อเมื่อรู้ว่าดีขึ้นตั้งแต่สามซองแรกการที่เข่าบวมแดงก็คือลดลงนาะใช่ค่ะเพรก็เลยคิดว่าเออตอนนั้นเคยโทรไปหาคุปพูกว่ามันจะดีตั้งแต่ กล,ล่องแรกนับกิวไทยคือกล่องนี้มันมีห้าซองเนะ,ะเออใช่จริงจริงด้วยอใช่จริงด้วยพอ,อเจอห้าซองเออดีขึ้นทีนี้ก็เหลือปวดปวดนินดๆข้างในอะ่ะพอเนี่ยซองซองที่สามกำลังกินอยู่อ่าอ่ากล่องที่สามว่างค่กินเหลือเหลืออยู่สองซองปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้วโอโหปวดรับสุดยอดมากๆเลยเนาะก็เห็นมาพี่ไทยบอกว่าหลังจากที่ทานตัว ดีบุญไปแล้วดีบุญผงไปแล้วแล้วก็ <Så S 1> ตอนนี้ได้ทดสอบในการขึ้นบันไดได้ใช่ไหมคะขึ้นบันไดขึ้นตึกอืเคยเห็นว่าคนอื่นเขาเคยว่าขึ้นตึกขึ้นเขาแล้วเราลองลองขึ้นตึกสูงสี่ชั้นห้าชั้นดูอก็ก็ดีนี่ขึ้นได้สบายเมื่อก่อนขึ้นแต่ทรมารต้องดึงขึ้นอ่ะต้องดึงบันได ตอนนี้คือเดินที่ได้สบายแลยปวดก็ไม่ปวดแล้วเนาะไม่ปวดเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกครับผมจริงๆเรื่องนี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลยเมันอเจอตอนนี้ที่แรกเนี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อที่ละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตอนนี้จะคุ้มกว่าค่ะคุ้มกว่าเนาะดีใจมากที่มาเจอดีบุญคิดว่าเป็นยาขนานสุดท้ายที่ผม ผมเจอเพราะว่าที่ผ่านมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอดีบุลเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยนะคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยครับคือผมมาปวดประมาณสองเดือนผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมครับเข่าเสื่อมคนนี้ก็ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเราไว้ทดลองนู่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งคือผมทดลองทาง แพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับไปนวดบ้างไปางอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะแล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะช่องทาง y o u u t ยครูบเนาะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะคือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นนะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยทานเรื่อยแล้วก็พอจนครบก็หายเลยห้าชุดหนึ่ง ล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบ<า>ปิดทึบเลยห,ยหายแน่นอนหายแน่นอนนะคะหายหายหายร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหสุดยอดมากเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลน,นะคะแล้ว้าถามความประทับใจ่ะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะก็ดีบูลน,นี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่าผม,มก็กทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่า,าให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยผุก็ให้เต็มร้อยครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทําอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วค,ครับนะครับก็ในเมื่อทานดีบุญแล้วดีขึ้นนะครับก็ถือว่าอยากจะ,ะสร้างคุณภาพก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบุญกันนะครับหายแน่นอนครับคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ